สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องทฤษฎีบทค่าเฉลี่ยสำหรับอนุพันธ์นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Mean Value Theorem for Derivative นะครับ Mean Value Theorem ก็แปลตรงๆว่าทฤษฎีบทค่าเฉลี่ย สำหรับ Derivative ก็คืออนุพันธ์นั่นเองนะครับ ซึ่งในนิทีนี้ขอเขียน ชื่อทฤษฎีบทนี้ย่อๆนะครับว่า เอ็ม วี ที ก็คือมาจาก Mean Value Theorem นะครับคลิปนี้ผมจะพยายามจบให้เร็วที่สุดพยายามไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาเชิงทฤษฎี ดูเพื่อความรู้เก็บความรู้เฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลอะไรกับมันมากนะครับก็คือผมบอกว่าให้ f เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องบนช่วงปิด เอ บี นะครับแล้วก็เป็นตัวที่มีอนุพันธ์บนช่วงเปิด เอ บี มีสองทฤษฎีบทที่จะอยู่ในคลิปนี้ก็คือ สิ่งที่ว่าทฤษฎีบทของ Rolle หรือ Rolle's Theorem นะครับที่บอกว่าถ้า เอฟ เอ เท่ากับ เอฟ บี แล้วจะมี c ที่ f prime c เท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งซึ่ง สามารถวาดรูปประกอบได้โดยง่ายมากเลยตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติเนี่ยอันนี้นี่ เอฟ เอ กับ เอฟ บี เท่ากันก็อยู่ระดับเดียวกันเนาะแล้วกราฟเนี่ยระหว่างนั้นมันจะวิ่งยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับปึ๊บเนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีจุด c ที่ f prime c เท่ากับศูนย์ก็คืออย่างเช่นตรงเนี้ย นะครับ มีหลายที่นะ ตรงนี้นะครับมีตั้งห้าจุดนะครับที่ f prime เป็นศูนย์ทฤษฎีบทของโรก็คือบอกว่าเนี่ยถ้าถ้าจุด A กับจุด B ตรงนี้นะครับ f มันเท่ากันค่า y มันเท่ากันนะครับ ค่า y เท่ากันนะครับ จะได้ว่ามีมีจุดที่อยู่ระหว่าง a กับ b ตัวนั้นอะที่ f prime c เท่ากับศูนย์นะครับต่อไป เอ็ม วี ที หรือ Mean Value Theorem ก็คือไม่เกี่ยวกับ เอฟ เอ กับ เอฟ บี ละคือได้เป็นโดยทั่วไปมากกว่าว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มี f ต่อเนื่องบนช่วงปิด เอ บี แล้วก็ differentiable บนช่วงเปิด เอ บี เนี่ยจะได้ว่ามี c ที่อยู่ระหว่าง a กับ b ที่มีค่าเท่ากับ เอฟ บี ลบ เอฟ เอ ส่วน b ลบ a อันนี้ก็คือสมมุติผมผมวาดเป็นอย่างนี้นะครับวาดรูปประกอบนะครับ สมมติรูปเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ อันนี้ที่ A A F A นะครับ แล้วก็อันนี้ที่จุด B F B เนี่ย เวลาเรามาดูค่า เอฟ บี ลบ เอฟ เอ ส่วน B ลบ A จริงๆถ้าจำได้จากคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยการที่เอา เอฟ บี ลบ เอฟ เอ ส่วน B ลบ A เนี่ยมันคือ delta y ส่วน delta x ซึ่งก็คือความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุดสองจุดนี้ดังนั้นถ้าผมวาดรูปอย่างนี้ครับปุ๊บ นะครับ เนี่ยก็คือค่า เอฟ บี ลบ เอฟ เอ ส่วน B ลบ A เนี่ยมันคือความชันที่ผ่านจุดสองจุดของเส้นตรงที่ผ่านจุดสองจุดนี้นะครับ คราวนี้บน คราวนี้ทฤษฎี Mean Value Theorem บอกว่ามันจะมีบางจุดบนกราฟเนี่ยนะครับที่มีเส้นสัมผัส มีความชันเท่ากับอันนี้หรือว่าขนานกับเส้นนี้ซึ่งในรูปก็คือรูปนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงจุดเนี้ย จะเห็นว่า ความชันของเส้นสัมผัสกราฟที่จุดนี้กับเส้นตรงที่เชื่อมจุดสอง สองจุดจุดจุดปลายเนี่ยนะครับ มันจะขนานกัน อันนี้คือ Mean Value Theorem บอกไว้นะครับว่ามันจะมีเสมอ โอเค ก็จบตัวทฤษฎีบทแล้ว มาดูตัวอย่างการคำนวณพอเก็บความรู้แค่นั้นนะครับ ไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะครับ อย่างเช่นข้อหนึ่งบอกว่าจงแสดงว่าฟังก์ชัน f นะครับที่นิยามโดย square root x ลบ x สำหรับ x ในช่วงปิด ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยสอดคล้องกับเงื่อนไขในทฤษฎีบทของโรและหาค่า c ที่ f prime c เท่ากับศูนย์ ทฤษฎีบทของโรหรือ Mean Value Theorem ทั้งสองอันเนี่ยแค่แค่บอกว่า f มันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ differentiable บนช่วงเปิด ศูนย์ หนึ่ง continuous เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าฟังก์ชันหน้าตาอย่างเงี้ยมัน continuous บนช่วงปิด ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เวลาเรา differentiable ออกมาเนี่ย diff เอ่อไม่ใช่ differentiable นะครับ diff ออกมาเนี่ยมันก็ออกมาเป็น ขอเขียนสั้นๆตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ก็คือ f prime x diff square root x ก็ได้หนึ่งส่วนสอง square root x แล้วก็ diff x ได้หนึ่ง ซึ่งมันจะได้หมดสำหรับทุก x ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็เลยได้ว่า f เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องบนช่วงปิด ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ differentiable บนช่วงเปิด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็ diff ไปตามปกติ แล้วก็เขาบอกว่า พอมันอันนี้อันนี้คือสอดคล้องกับเงื่อนไขในทฤษฎีบทของโรนะครับ ต่อไปก็คือพอ สอดคล้องเงื่อนไขในทฤษฎีบทของอ๋อมีอีกอันนึง ต้องดูว่า เอฟ ศูนย์ กับ เอฟ หนึ่ง เท่ากันหรือเปล่านะครับ เอฟ ศูนย์ ตอบศูนย์นะครับ เอฟ หนึ่ง ก็ตอบ square root หนึ่งลบหนึ่งก็ตอบศูนย์เช่นกัน แสดงว่าเนี่ยตรวจเสร็จแล้วว่า มันสอดคล้องกับเงื่อนไขในทฤษฎีบทของโร คราวนี้ให้หาว่า f prime c เท่ากับศูนย์เมื่อไหร่ก็จับ f prime x เท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับ มันก็จะออกมาเป็น หนึ่งส่วนสอง square root x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง square root x เท่ากับหนึ่งย้ายข้างครับไปเป็นสอง square root x เท่ากับหนึ่ง เป็น square root x เท่ากับหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองเป็น x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ ดังนั้นก็คือ c ที่ว่าคือหนึ่งส่วนสี่ เราก็ตอบว่า c คือหนึ่งส่วนสี่แค่นั้นเองนะครับ ก็จบ ตัวอย่างที่หนึ่ง คราวนี้อย่างตัวอย่างที่สองเนี่ยตรวจสอบ fx ที่เป็นฟังก์ชันอย่างเงี้ยว่ามันสอดคล้องทฤษฎีบทของโรหรือเปล่าเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเรา diff ตรงนี้ออกมาเลยนะครับ diff ออกมา ก็จะเป็น n แล้วก็ u ยก n ลบหนึ่งเนี่ย ซึ่งมันเป็นสองส่วนสาม x กำลังหนึ่งส่วนสามเนี่ยจะเห็นว่าที่ f prime ศูนย์เนี่ย ใส่ศูนย์เข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวส่วนเป็นศูนย์ดังนั้นมันไม่ได้ differentiable บนช่วงเปิดลบหนึ่งถึงหนึ่งเพราะว่าตรงศูนย์มันใส่เข้าไปไม่ได้เราก็บอกว่า มันไม่ได้สอดคล้องเงื่อนไขของทฤษฎีบทของโรแค่นั้นเองนะครับนี่ก็จบตัวอย่างที่สอง อดทนดูให้จบก่อนนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องกังวลอะไรกับมันเพราะว่าที่ผมบอกไปว่าเนื้อหาเป็นเชิงทฤษฎีแล้วก็เรียนเพื่อรู้ก็พอแล้วก็ยังไม่ต้องทำอะไรกับมันมากนะครับไปดูตัวอย่างที่สามเลยนะครับ ตัวอย่างที่สามเดี๋ยวผมขอก๊อปไปไว้อีกหน้าแล้วกันนะครับ โอเคตัวอย่างที่สามบอกว่าอะไรครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อน จงแสดงว่าสมการเนี่ยนะครับ x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก หก x บวก k เท่ากับศูนย์เนี่ยมีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงอย่างมากแค่คำตอบเดียว ไม่ว่า k จะเป็นจำนวนจริงใดก็ตาม ถ้าเราจะพิสูจน์ตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะสมมุติว่ามันมี มากกว่าหนึ่งคำตอบ แล้วหาข้อขัดแย้งเนี่ยนะครับ อันนี้คือเรียกว่าการพิสูจน์โดยข้อขัดแย้ง ผมก็เลยบอกว่า ผมก็บอกว่าสมมติ สมการนี้นะครับ มีสองคำตอบแล้วกันนะครับ คือ x เป็น a กับ x เป็น b เอ่อมีมีอย่างน้อยนะครับ มีอย่างน้อยสองคำตอบ นะครับ เพราะว่าเขาอยากให้บอกว่ามันมีแค่หนึ่งคำตอบที่เป็นจำนวนจริง แล้วก็บอกว่ามีคำน้อยมีอย่างน้อยสองคำตอบที่เป็นจำนวนจริงนะครับ ก็คือ x เป็น a กับเป็น b แล้วกันนะ ครับผมก็ให้นะครับให้ fx เนี่ย คือคือเป็นพหุนามที่กำลังสนใจเนี่ย x กำลังสามบวก สาม x กำลังสอง บวก หก x บวก k นะครับ พอพอการที่ที่ a กับ b เป็นคำตอบของสมการนี้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเราแทน a เข้าไปแล้วได้ศูนย์แทน b เข้าไปก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้น ก็คือ f ที่ a ก็เป็นศูนย์ f ที่ b ก็เป็นศูนย์ แน่นอน f มันเป็น polynomial เนี่ยดังนั้นมันก็เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องแล้วก็ differentiable อยู่แล้ว ดังนั้นก็แล้วก็ fa กับ fb เท่ากันเนี่ยก็สอดคล้องกับเงื่อนไขของ Rolle พอสอดคล้องเงื่อนไขของ Rolle ก็เลยบอกว่าดังนั้นมันก็จะมี c ที่อยู่ระหว่าง นะครับมี c ที่อยู่ระหว่าง a กับ b นะครับ ที่ f prime c เท่ากับศูนย์นะครับ คราวนี้ f prime c เท่ากับเท่าไหร่เราเราดิฟธรรมดาครับอันนี้เป็นพหุนาม f prime x กับ สาม x กำลังสองบวก หก x บวกหกนะครับเพราะฉะนั้น f prime c เท่ากับศูนย์ก็คือ สาม c กำลังสองบวก หก c บวกหกเท่ากับศูนย์ เอาสามหารตลอดได้ครับก็จะเป็น c กำลังสองบวก สอง c บวก สองเท่ากับศูนย์ คราวนี้ c กำลังสองบวก สอง c บวกสองเนี่ยจริงๆมันเท่ากับ c บวกหนึ่งยกกำลังสอง บวกหนึ่งใช่ไหมครับก็เลยได้ว่า c บวกหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์อันนี้ผมทำกำลังสองสมบูรณ์อยู่นะครับ มันก็เลยได้ว่า c บวกหนึ่งกำลังสองเท่ากับลบหนึ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า c เป็นจำนวนจริงก็เราบอกว่าเกิดข้อขัดแย้งอย่างนี้นะครับ พอเกิดข้อขัดแย้งก็แสดงว่าที่เราสมมุติว่าสมการมีอย่างน้อยสองคำตอบเนี่ยมัน มันไม่จริง ดังนั้นมันก็เลยมีแค่อย่างมากหนึ่งคำตอบนั่นเอง ก็จบตัวอย่างที่สามนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สี่ ผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ไม่เกินเวลาเกินไป เดี๋ยวจะเบื่อซะก่อน เพราะว่า มันไม่จำเป็นนะครับ ตัวอย่างที่สี่ ก็คือบอกว่าจงแสดงว่าฟังก์ชันเนี้ยสอดคล้องกับเงื่อนไขของทฤษฎีบท Mean Value Theorem บนช่วงปิด หนึ่ง สี่ นะครับ ก็เหมือนเดิมเพราะมันเป็นพหุนาม ดังนั้นเราก็บอกได้ว่ามันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด หนึ่ง สี่ แล้วมันก็ differentiable บนช่วงเปิด หนึ่ง สี่ ด้วยนะครับ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย โดย Mean Value Theorem เราก็เลยได้ว่าจะมี c ที่อยู่ระหว่าง หนึ่ง กับ สี่ เนี่ย ที่ f prime c เท่ากับ fb ลบ fa ส่วน b ลบ a ในที่นี้ก็คือ เอฟ สี่ ลบ เอฟ หนึ่ง ส่วน สี่ลบหนึ่ง นะครับ ดังนั้นข้อ สี่ ก็คือ ผมขอ เดี๋ยวขอยกโจทย์มาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยอย่างรวดเร็วแล้วก็ จบคลิปวิดีโอนี้ละนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นก็คือมี c แน่ๆที่ f prime c เท่ากับ เอฟ สี่ ลบ เอฟ หนึ่ง ส่วน สี่ลบหนึ่ง แล้วคิดเลขครับ เอฟ สี่ ก็เป็น สี่กำลังสามลบแปดคูณสี่ ลบห้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เอฟ หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งกำลังสามลบแปดคูณหนึ่งลบห้าอย่างเงี้ยนะครับ สี่ลบหนึ่งก็ตอบสาม สี่กำลังสามหกสิบสี่ครับ ขอคิดเลขก่อน แล้วก็แปด สี่ สามสิบสองนะครับ สามสิบสองลบห้าเหลือยี่สิบเจ็ดนะครับ หนึ่งลบแปดลบห้า ลบสิบสองนะครับ ลบสิบสองเจอนี่ก็เป็นสิบสอง ก็สิบสาม ต่อไป f prime c ครับ ก็ diff diff f มาก่อนนะครับ f prime x ก็ออกมาเป็น diff diff ตรงนี้นะครับ diff ตรงๆ ออกมาเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ แปดนะครับ ดังนั้น f prime c ก็คือ สาม c กำลังสองลบแปด ซึ่งเราคำนวณมาแล้วว่า f prime c ตอบ สิบสาม ดังนั้น อันนี้ก็คือ สิบสาม หา c ครับ ก็จบนะครับว่า c ที่ว่าคือบวกลบ square root เจ็ด คราวนี้เขาเอาเฉพาะในช่วงเปิด หนึ่ง สี่ นะครับ เราก็ เอา c เท่ากับ square root เจ็ด ซึ่งอยู่ในช่วงเปิด หนึ่ง สี่ นะครับ เป็นตัวที่ สอดคล้องกับบทสรุปของ Mean Value Theorem นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ